สวัสดีค่ะทุกท่านคะ เห็นไหมคะว่าบนต้นไม้ในบ้านป้าจุ๊บมีนก ตัวหนึ่งมาค่ะ มาเกาะอยู่ จะมี หางยาวๆค่ะทุกท่าน แต่ป้าจุ๊บไม่รู้ว่าเขาเป็นนกอะไรค่ะ โอ้ยมือป้าจุ๊บสั่นค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะซูมอีกนิดนึงเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะหางเขายาวๆ เนี่ยจ้ะ ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรจ้ะ <laughs> มือป้าจุ๊บสั่น เดี๋ยวนะคะทุกคนกลัวเขาบินหนีอะค่ะทุกคน เดี๋ยวนะไม่รู้เขาจะเกาะอยู่นานเท่าไหร่ นิ่งเลยค่ะทุกคน เนี่ยแต่ว่าใบไม้เนาะมันเขียวๆบังหมดเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่านกอะไร เนี่ย เขามาหากินแมลงหรือเปล่าไม่รู้อยู่ตามต้นไม้เนาะ เนี่ย เห็นไหมคะทุกท่านคะ โอ๊ย เมื่อยแล้วจ้ะ นางก็กระโดดไปกระโดดมา เนี่ยดูสิคะหางยาวๆไม่รู้ว่านกอะไรจ้ะเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่เกาะอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ท้องฟ้าครึ้มๆด้วยนะเลยมองไม่ค่อยชัด